ราชาพาเที่ยวนะคะ จากหัวใจคนทำทัวร์เห็นมีดราม่าบอกว่าเตือนซื้อทัวร์จีน ระวังเข้าห้องเชือดนะคะ จากหัวใจคนทำทัวร์เนาะก็เลยอยากจะมาคุยให้ฟังบ้างนะคะ ฟังฝั่งนู้นไปแล้วก็มาฟังหัวใจจากหัวใจคนทำทัวร์บ้างนะคะ ทัวร์จีนนะคะ เรามีให้ลูกค้าได้เลือก 2 แบบ คือทัวร์เข้าร้านช้อปปิ้ง นะคะทัวร์เข้าร้านช้อปปิ้งคืออะไรนะคะทัวร์เข้าร้านช้อปปิ้งซึ่งพูดกันติดปากมาเลยก็คือเข้าร้านช้อปปิ้งรัฐบาลนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะคะมันเป็นร้านช้อปปิ้งของรัฐบาลไหมพูดจริงๆแล้วนะคะณปัจจุบันนี้มันไม่ใช่ร้านช้อปปิ้งของรัฐบาล แต่ที่มาที่ไปทำไมถึงเรียกว่าร้านช้อปปิ้งของรัฐบาล พอตั้งแต่สมัยประธานเหมาเปลี่ยนแปลงการปกครองใช่ไหมคะปิดประเทศไป ก็ท่านเติ้งเสี่ยวผิงก็มาเปิดประเทศ เริ่มเปิดประเทศให้ต่างชาติเข้าประเทศจีนได้ก็น่าจะเป็นปี 1978 1979 ประมาณนั้นนะคะ ส่วนนักท่องเที่ยวไทยเข้าไปก็น่าจะหลังจากนั้นนะคะก็น่าจะเป็น 1980 หรืออะไรต่างๆนะคะ ซึ่งพอเปิดประเทศแล้วนะคะ ของทุกอย่างในจีนเราก็จะเรียกว่าของรัฐบาลถูกไหมคะ มันก็เลยเป็นมาที่มานี่แหละค่ะว่าร้านช้อปปิ้งของรัฐบาล ซึ่งจริงๆแล้วตอนนี้มันเป็นของหน่วยงานนะคะ เอกชนร้านค้าทั่วไปที่เขามาส่งเสริมการท่องเที่ยว หมายความว่าร้านค้าต่างๆที่เราไปเข้าร้านเนี่ยนะคะเขามาส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วยการที่เขามาจ่ายค่าทัวร์ให้กับท่าน ถ้าท่านไม่เข้าร้านช้อปปิ้งนะคะ อย่างเส้นทางที่ราชาขายเนี่ยจางเจียเจี้ย ถ้าท่านไม่เข้าร้านช้อปปิ้งเป็นเที่ยวเต็มสุขแบบไม่เข้าร้าน เราขายกันอยู่ 6 วัน 5 คืน ราคาอยู่ที่ 21,900 บาท อันนี้คือไม่เข้าร้านเลยนะ แต่ถ้าเป็นร้านที่เข้าร้านช้อปปิ้งที่เป็นดราม่ากันอยู่อะค่ะนะคะ เราขายทัวร์อยู่ 14,900 บาท คือเราเข้าร้านช้อปปิ้งที่เราพูดกันว่าร้านรัฐบาลนั่นแหละค่ะ แต่จริงแล้วคือการเป็นการสนับสนุนการท่องเที่ยว ราคาทัวร์ต่างกันถูกไหมคะ 14,900 กับ 21,900 ราคาทัวร์มันต่างกัน แล้วราคาทัวร์ที่ท่านซื้อโปรโมชั่น 14,900 บาท ทำไมถึงถูก เพราะร้านค้าต่างๆค่ะ ร้านค้าต่างๆเข้ามาช่วยเงินให้ท่านได้ซื้อในราคาทัวร์ถูก เขาจึงต้องพาท่านไปเข้าร้าน ไปรับฟังรับชมสิ่งที่เขาขาย สิ่งที่เขา present ขาย เพราะท่านซื้อเรือราคาถูก เขาช่วยค่าทัวร์ท่านไปแล้ว เขาก็ต้องหวังที่จะขายสินค้าท่านได้นะคะ แต่ จากหัวอกคนทำทัวร์นะ เชื่อเลยว่าทุกบริษัททัวร์นะคะ ที่ขายโปรแกรมทัวร์เข้าร้านช้อปปิ้งเขาจะระบุชัดเจนอยู่แล้วว่า เราเข้าร้านอะไรบ้าง ร้านหยก ร้านยาสมุนไพร ร้านใบชา ร้านไข่มุก หรือร้านผ้าไหม อะไรก็เขาจะต้องระบุในโปรแกรมทัวร์ เพราะมันเป็นกฎข้อบังคับที่เราจะต้องระบุชัดเจนในโปรแกรมทัวร์ และบริษัททัวร์ต่างๆ เขาจะมีเขียนจำกัดอยู่แล้วนะคะว่าเราเข้าร้านช้อปปิ้งอย่างน้อย 60 นาที หรือ 90 นาที แต่ไม่เกิน 2 ชั่วโมง อันนี้จะมีระบุนะคะ แต่บางทัวร์ก็ไม่ได้เขียนนะ อย่างของเราก็ไม่ได้เขียนว่า 2 ชั่วโมงเนาะ เราจะเขียน 60 นาทีถึง 90 นาที นะคะ เราจะมีเขียนระบุชัดเจนอยู่แล้ว เพื่อให้ร้านช้อปปิ้งเขาได้ present เขาได้ขายสินค้าของเขา เพราะว่าเขามาช่วยสนับสนุนค่าทัวร์ของท่านให้ถูกลงจาก 21,900 บาท มาเหลือเพียง 14,900 บาท อันนี้คือตัวอย่างที่ราชายกมาให้ดูเนาะ ถ้าจะบอกว่าเราไม่อยากเข้าร้านนะคะ เราไม่อยากไปถูกปิดห้องเชือด เราไม่อยากไปโดนเขานู่นนี่นั่นในการกล่อมขายสินค้า เราก็ซื้อแบบทัวร์ไม่เข้าร้านสิคะ ซื้อทัวร์แบบเต็มสูบ เราจะได้ไม่ต้องไปอึดอัดฟัง แต่ท่านไหนที่ซื้อเข้าไปแบบทัวร์ราคาโปรโมชั่น ท่านก็ต้องยอมรับนะ ว่าเขาจ่ายเงินให้ท่านไปเที่ยว เขาก็ต้องอยากขายสินค้าของเขา ถูกไหมคะ ท่านก็อยากขายสินค้าของเขา ถ้าสมัยก่อนเรามีนะ สมัยก่อนราชาก็ยังเคยแนะนำลูกค้า ลูกค้าขาเราไปเข้าห้องน้ำเสร็จเราก็มานั่งบนรถรอบนรถก็ได้นะคะ ถ้าเราไม่สนใจซื้อ แต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วค่ะ เขาจะต้อง ให้ท่านชมเขานั่งฟังเขาบรรยายก่อน นะคะ แล้วเขาถึงจะขายสินค้าพาเราไปชมเชลฟ์สินค้าเขาพาไปแนะนำสินค้าเขา เราต้องฟังเขาบรรยายค่ะ เพราะเราซื้อทัวร์ราคาโปรโมชั่นที่เขาจ่ายค่าทัวร์ให้กับเราในราคาถูกนะคะ ตรงนี้ต้องเข้าใจนะคะ หรือท่านไหนที่อยากไปเที่ยวจีนนะคะ สนใจมีโปรแกรมให้เลือกหลากหลายเลย กดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ของเราได้เลยค่ะ มีทั้งแบบเข้าร้านช้อปปิ้งและไม่เข้าร้านช้อปปิ้งและ ย้ำอีกนิดนึงนะคะ มันเป็นทัวร์ที่เข้าร้านที่เขาสนับสนุนการท่องเที่ยวค่ะ ไม่ใช่ทัวร์ของรัฐบาลนะคะ ไม่ใช่ร้านของรัฐบาล อย่างที่ทุกท่านติดปากกันมา อย่างที่ราชาติดปากกันมาตั้งแต่สมัยที่เราไปเที่ยวกันใหม่ๆ ตั้งแต่เปิดประเทศนะคะ มันเป็นร้านช้อปปิ้งที่เปิดโดยเอกชนค่ะ เป็นร้านที่สนับสนุนทำให้ท่านซื้อทัวร์ในราคาที่ถูกลง ไม่ใช่เพราะที่จีนนะคะ ที่เกาหลีก็เป็นค่ะ เห็นไหมคะ ท่านไปซื้อทัวร์ไปเที่ยวโซลไปเที่ยวปูซานไปเที่ยวเจจู ในราคาทัวร์ถูก ท่านก็ต้องไปเข้าร้านช้อปปิ้ง ท่านก็ต้องไปนั่งฟังเขา ถูกไหมคะ อย่าว่าแต่จีนเราสิคะ จากหัวอกคนทำทัวร์จีนค่ะ